สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมกลับมาพูดกันถึงช่วง Comic Fact นั่นเองครับผมหรือว่าช่วงความรู้รอบโลก Comic นั่นเองนะครับ ในตอนนี้ช่วงนี้ของเรานะครับผมได้เดินทางมาถึงตอนที่ 37 กันแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรายังคงมีเรื่องราวน่าสนใจน่าสนใจมากมายมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่าครับว่าในตอนที่ 37 เนี้ยนะครับมีเรื่องราวอะไรมาบ้าง เริ่มต้นขึ้นที่ฮีโร่ขวัญใจมหาชนของทุกคนเลยนะครับผมเดดพูลนั่นเองครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าเดดพูลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่สามารถยกค้อนของตอได้นะครับคือจะเรียกว่าคู่ควรก็คงไม่ใช่นะครับผมแต่มันเกิดขึ้นในช่วงระยะหนึ่งเท่านั้น ซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้าตาของเดดพูลเนี่ยก็จะเปลี่ยนกลายเป็นเหมือนตอนะครับผมเท่มากครับลองดูจากรูปได้ต้องบอกเลยว่า <laughs> ดูเกรียนและดูเท่ในเวลาเดียวกันครับเมื่อพูดถึงความเกรียนแล้วนะครับผมมาดูความเกรียนของทอมฮอลแลนด์กันบ้างดีกว่าครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าทาง Marvel นะครับได้ยืนยันแล้วนะครับผมว่าจะมีสไปเดอร์แมนใน Avenger Infinity War แน่นอนใช่ไหมครับผมแต่รู้ไหมครับว่าทาง Marvel เนี่ยไม่ยอมให้ทอมฮอลแลนด์นะครับอ่านบทสคริปต์ทุกอันของ Infinity War นะครับเพราะว่าเขากลัวว่าเจ้าหนูคนนี้นะครับผมยังเด็กอยู่ไงอาจจะไป spoil เนื้อหาให้คนอื่นฟังได้อาจจะแบบปากสว่างไปบอกเพื่อนว่าแบบโอ้โหกูรู้เรื่องราวของ Infinity War นะมันจะมีเรื่องราวแบบนี้แบบนี้เขากลัวตรงนี้นะครับผมก็เลยให้ทอมฮอลแลนด์นั้นอ่านบทแค่ส่วนเดียวเท่านั้นและเรื่องราวอีกเรื่องนึงนะครับก็ยังคงเกี่ยวกับทอมฮอลแลนด์นั่นเองนั่นคือเรื่องราวของ Spider-Man ใน MCU นั่นเองครับผมหรือว่า Spider-Man ในจักรวาลหนังนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วนะครับ Spider-Man ของเราเนี่ยมีมาตั้งแต่ Iron Man 2 นะครับผมเขาแอบมาปรากฏตัวในสมัยที่เขายังเป็นเด็กตัวกระเปียกอยู่นะครับซึ่งมีหลักฐานและได้รับการยืนยันแล้วว่าเด็กน้อยคนนี้แหละครับผมคือ Spider-Man แน่นอนครับและแน่นอนนะครับผมว่าในเมื่อมีสไปเดอร์แมนในจักรวาลมาเวลแล้วผู้คนก็คงสงสัยนะครับผมว่าในจักรวาลหนังเนี่ยครับจะมีสไปเดอร์แมนคนดำหรือว่าไมล์หรือเปล่านะครับผมไมล์มอราเลสครับมีอยู่ในจักรวาลหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับผู้กำกับต่างๆคนดูบทเรื่องนี้ต่างๆก็ได้ออกมา confirm นะครับผมว่ามีแน่นอนนะครับผมเขาอยู่ในส่วนหนึ่งของจักรวาลนะครับแต่อยู่ตรงไหนยังคงเป็นความลับนะครับผมซึ่งหากใครรู้ก็มาบอกผมกันได้ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องของหนังกันแล้วนะครับผมเรามาพูดถึงฝั่ง DC ที่เป็นหนังกันบ้างดีกว่าครับท่านผู้ชมคงรู้แล้วใช่ไหมว่าไอคนที่แสดง Wonder Woman เนี่ยเกลกาดอตนะครับผมเขาได้เกือบรับบทเนบิวล่าในจักรวาลมาเวลไปแล้วแต่ว่าเธอคนนี้นะครับผมปัดบทของมาเวลไปแล้วมารับบทเป็น Wonder Woman ในจักรวาล DC แทนใช่ไหมล่ะครับแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็น Wonder Woman ตัวจริงเลยนะครับผมเพราะในขณะที่เธอกำลังถ่ายทำอยู่นะครับถ่ายทำหนังเรื่อง Wonder Woman ที่มันบูเยอะๆเนี่ยครับกระโดดไปต่อยไปต่อยมาเต็มไปหมดเลยครับเธอนั้นท้อง5เดือนอยู่ด้วยครับเป็นยังไงล่ะใจขนาดไหน ร่างกายให้ต้องฟิตมากๆนะเนี่ยถึงทำแบบนี้ได้ เรื่องต่อมามาพูดถึง DC กันต่อดีกว่าครับผม ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าฮาร์ลีย์ควินกับโจ๊กเกอร์นั้นมีลูกด้วยกันด้วยครับ โดยลูกของฮาร์ลีย์กับโจ๊กเกอร์นั้นมีชื่อว่าลูซี่ควินนั่นเองครับผม อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ เผื่อใครไม่รู้ถึงเรื่องนี้ และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวสั้นๆของ Comic Fact ในตอนที่ 37 นั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ และในตอนหน้าเนี่ยเราจะมีเรื่องราวกวนตีนกวนตีนอีกมากมายเลย เช่นเรื่องราวของ Punisher นะครับผมว่าเขาจะแปลกขนาดไหนกัน เป็นเรื่องราวแปลกๆของ Punisher นะครับผมเราติดตามกันได้เลย และในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอบคุณที่รับชม Comic Fact ในตอนที่ 37 นี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ในวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ บ๊ายบาย